ไม่เคยพูดกับเราเลย แต่ว่าเขาเขียน มาในนี้ทั้งหมดอะไรเงี้ย
เมื่อเราเดินเข้ามาในสถานที่ที่เรามีความทรงจำกับคนรักของเราเนี่ยค่ะและเราไปนั่งเก้าอี้นี้เพื่ออะไร
มีอะไรที่เรายังไม่เก็บอีกไหมเรียบร้อยไหมแล้วเราแบบมีเก้าอี้อย่างนี้หนึ่งตัวเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันเมื่อยแล้วฉันขอนั่งดูไปเรื่อยๆดีกว่าและมันมีหนังสือวางอยู่หนึ่งเล่มเนาะตาม ชีวิตปกติของเราถ้ามันมีหนังสือวางอยู่ เราก็คงจะต้องหยิบมาอ่านเนาะในตัวละครนี้ว่าถ้าเป็นของแฟนเราจริงๆนะพี่เต๋าเชื่อได้ว่าถ้าเราเชื่อว่าเล่มนี้เป็นเล่มที่เราอ่านด้วยกันยังอ่านค้างอยู่เลยอย่างเงี้ย ความรู้สึกอันนั้นมันก็จะมาแล้วได้ง่ายๆมากเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเปิดหนังสือไปเรื่อยๆค่ะความรู้สึกการคิดถึงแฟนที่เสียชีวิตไปแล้วมันจะขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมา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 แล้วพอเราเปิดถึงหน้าหนึ่งเราเนาะเปิดไปเรื่อยอ่ะเราก็เห็นจดหมาย เราไม่ได้มาเพื่อเห็นจดหมายเนาะเรามาเพื่ออ่านหนังสือดูแต่เราเห็นจดหมายที่มันถูกทิ้งไว้ในนี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นจดหมายจนกระทั่งเราตั้งใจอ่านมันจริงๆคำแรกบรรทัดแรกค่อยๆไล่ไป บรรทัดที่สองบรรทัดที่สามเริ่มรู้ละ ว่าความหมายคืออะไรว่าเขาเขียนทิ้งไว้ให้ใครคนคนนั้นหมายถึงใคร แล้วเสียงในหัวเราจะเริ่มสงบลงสงบลงสงบลงแล้วเราก็จะจดจ่อ พลังงานทั้งหมดเราจะจดจ่ออยู่ที่ความหมายแต่ละบรรทัดแต่ละบรรทัดในจดหมายนี้ ว่าเขาเขียนถึงเรา บางคำเขาไม่เคยบอกกับเราเลยอะอยู่ด้วยกันมาตลอด เขาคิดอย่างนี้หรอเขามีความคิดอย่างนี้กับเราด้วยหรอ เขารักเรามากขนาดนี้เลยหรอเพราะบางอย่างอะค่ะในชีวิตจริงอะมันไม่ได้มาออกมาทางคำพูดเพราะบางคนแบบไม่พูดเนาะไม่ใช้คำพูดในการสื่อสารแต่ใช้การเขียนเอาไว้ทิ้งเอาไว้เราถ้าซีนนี้ผู้กำกับต้องการความรู้สึกที่มันเข้มข้นการคิดถึงการห่วงหา คนรักของเราจริงๆเราก็จะต้องทำให้อันนี้มันเข้มข้นเราก็ต้องจินตนาการให้ได้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยใช้คำพูดในการสื่อสารจะเงียบจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แต่เวลาเราเขียนเราอ่านจดหมายอันเนี้ยมันเป็นสิ่งทั้งหมดที่เขาไม่เคยพูดกับเราเลยแต่ว่าเขาเขียน มาในนี้ทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็ มันทำให้เข้าใจหัวใจเขามากขึ้น ในวันที่เขา ไม่อยู่แล้ว เราไม่สามารถตอบเขาได้แล้วแล้วก็ เราไม่สามารถบอกเขาได้ว่าเราก็รู้สึกกับเขา เราไม่สามารถบอกกับเขาได้ว่าเราก็รู้สึกกับเขาเหมือนกัน